อ่าคัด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 ก่อน วันนี้ภูผาจะมาอัปเกรดลำโพงนะคะลำโพง เดิมมันห่วยๆนี่ ทั้งหมดคืออุปกรณ์ของพวกเราในวันนี้นะครับ อ้าวเราเปลี่ยนลำโพงกันเสร็จแล้วนะครับ อันนี้คืออันเก่า ส่วนอันนี้คืออันใหม่ เราจะไปทดสอบกันว่าเสียงมันใช้ได้หรือเปล่า อืมอันเก่า ดีๆดับๆก่อนที่จะประกอบกับคืน ขอทดสอบก่อนนะครับ ว่ามันใช้ได้ไหม วิธีที่ที่ยังไม่สุดท้าย เสร็จแล้วเราก็กดโอเคปักแล้วก็ปุ่มสุดท้าย ปุ่มเปิด โอ้ช็อตมือ โอ้ช็อตมือ ฮัลโหล พังครับ <laughs> อ่าเพียงแค่นี้เราก็เสร็จกันแล้วกับลำโพงชนิดใหม่ ซึ่งมันก็ตอนที่เทสไปเมื่อก่อนก็มันก็พังๆอยู่นะ แต่ตอนนี้ซ่อมแล้ว ดูสิ อ่ะฮะ เอาโอเค เปิด อ่าทำงานแล้วเจ้าตัวน้อยของเรา อ่าพระเอกจริง รุ่นอะไรเนี่ยสามร้อยโวลต์ P จุด N จุด P O อ่า แค่นี้แล้วก็เสร็จแล้วลำโพงใหม่
ไปแล้วไม่ต้องถ่าย
โอ้โห แบตแน่นมาก แน่นมาก